ห่างหายไปนานนะครับกับของฟรีเล่นดีใน EP 4 นี้นะครับผมเราอยู่กับนักเตะฟรีที่ทุกคนมีอยู่แล้วช่วงนี้ผมเห็นคนใช้ค่อนข้างเยอะ และก็อยากแนะนำจริงๆครับนั่นก็คือโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ในรูปแบบของการ์ด Showtime ครับไม่ใช่เพียงเพราะว่าผมเนี่ยชื่นชอบหรือว่าเชียร์บาร์เซโลนานะฮะแต่ให้ผลงานของเขามันบอกแล้วกันครับลงเล่นไปกับผมนะครับทั้งหมด 55 เกม ยิงไปทั้งหมด 53 ประตูทำไปทั้งหมด 11 แอสซิสต์นะครับมีส่วนร่วมทั้งหมดเบ็ดเสร็จ 64 ประตูจาก 55 เกม และเป็นการเล่นด้วยมือนะฮะของผมเองแข่งกับคนทั้งหมดไม่ได้มีการเล่นแข่งกับบอทเลยนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าโหดมากๆส่วนสูงดีนะครับแล้วก็ถนัดเท้าขวานะส่วนเท้าซ้ายที่ไม่ถนัดของเขานะครับก็ใช้เมื่อมีโอกาสและใช้ได้ดีอีกด้วยครับเป็นนักเตะที่ผมเล่นแล้วผมค่อนข้างชอบตรงที่ผมรู้สึกว่าภาพรวมค่าพลังเขาเนี่ยก็อาจจะดูเฉยๆถ้าเทียบกับกองหน้าหลายๆคนที่เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะมีกันอยู่แล้วโหดๆเก่งๆกว่านี้เนาะแต่ว่าก็มีภาพรวมของบอลเลี้ยงบอลจบสกอร์ลูกโหม่งค่อนข้างดีความเร็วความอึดอะไรก็พอประมาณครับอาจจะไม่ได้โดดเด่นไม่ได้สุดมากด้วยอายุที่เยอะของเขาแล้วในเวอร์ชันนี้นะส่วน booster ที่ใช้นะครับผมใช้เป็น Fantasista เอาจริงๆแล้วเนี่ยอยากใช้ Striker Instinct ครับแต่ว่าไอเทมเนี่ยมีไม่พอแต่ว่าเป็น Fantasista ก็ดีเหมือนกันนะครับเพราะว่าเพิ่มทั้งครองบอลเลี้ยงบอลจบสกอร์แล้วก็ความพลิ้วการทรงตัวซึ่งก็เหมาะกับโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้อยู่นั่นเองนะฮะมี skill ทั้งลูกโหม่งยิงประตูต่างๆตอกส้นจ่ายบอลนะครับแล้วก็ไม่ได้เพิ่ม skill อะไรให้กับเขาไปเลยนะซึ่งแน่นอนว่าเขาก็จะมาพร้อมกับ skill ยิงสุดคมสุดพิเศษเพิ่มเติมอีกด้วยนะครับหรือถ้าใครนะครับอยากจะเพิ่ม skill นะผมแนะนำเป็น Fighting Spirit ก็ได้ครับความอึดเหลือน้อยยังเล่นได้ดีนะฮะแล้วก็ Gamesmanship ช่วยเรียกฟาวล์เนี่ยก็ดูจะเหมาะกับโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ดีเหมือนกันนะฮะจากที่ลองเล่นมาหลายๆคนน่าจะติดเหมือนกันก็คือเรื่องของความเร็วเขาอาจจะไม่ได้เยอะไม่ได้สูงมากแต่ส่วนตัวมองว่าเขาเป็นนักเตะที่หาช่องได้ค่อนข้างดีใช้2เท้าได้โอเค ยิงประตูนะครับทั้งในกรอบเขตโทษและนอกกรอบเขตโทษเนี่ยได้ค่อนข้างคมมากๆด้วยครับกลายเป็นตัวหลักลูกรักของผมไปแล้วตอนนี้ใช้สลับนะครับกับกองหน้าที่มีอยู่ณปัจจุบันอีกด้วยแผนอาจจะยังไม่ลงตัวแต่บอกเลยว่ามีไว้ติดทีมตลอดแทบไม่เคยเอาออกเลยครับถ้าดูจากผลงานก็น่าจะบอกได้แล้วเนาะลงเล่นตั้ง55 เกมส่วนร่วมเนี่ยเยอะมากๆจริงๆครับไหนใครใช้อยู่บ้างชอบไม่ชอบยังไงคอมเมนต์บอกกันได้นะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ